สวัสดีครับเพื่อนครับก็เดี๋ยววันนี้มาวิ่งแกร็บกันเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราโหลดแกร็บเข้ามาแล้วนะครับ วันแรกที่เราวิ่งก็คือเรามาที่หน้าแกร็บนะครับ ตัวนี้เนาะ เราจะกดสแกนหน้าก่อนนะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้อันนี้ผมสแกนหน้าเสร็จแล้วนะครับ มันก็เด้งขึ้นอย่างนี้เลย นี่ครับเขาบอกว่าแอปเปิดอยู่แล้ว ถ้าเกิดเรายังไม่เปิดนะครับ มันจะขึ้นให้เราสแกนหน้า แล้วก็สแกนไปตามที่เขาบอกแล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้ นี่จะดูรายได้ก็ดูตรงนี้ครับแต่ละวัน นี้ กระเป๋าเครดิตก็คือ กระเป๋าที่เราโอนเข้ากระเป๋าเครดิตนะครับ ซึ่งกระเป๋าเครดิตนี้หมายความว่า เป็นกระเป๋าที่บริษัทเขาสามารถหักเงินออกจากกระเป๋าเครดิตได้นะครับ ก็คือเวลาเรา ลูกค้าสั่งของมา ลูกค้าให้ตังเรามานะครับ แล้วทีนี้ทางด้านแกร็บเขาก็จะหัก ที่กระเป๋าเครดิตของเราไปเรายังเติม 400 ไว้อย่างนี้นะครับ ลูกค้า สั่งของมา 200 นะครับ เราเงินสดมา ลูกค้าให้เงินสดเรามา แล้วทางแกร็บเขาจะหักไป 200 จากกระเป๋าเครดิตตัวนี้นะครับ เนาะง่ายๆนะครับ อันนี้คืออันดับแรกรายได้ก็คือวันนี้เราทำได้กี่รอบกี่เที่ยวมันจะขึ้นให้เห็นนะครับ เที่ยวละเท่าไหร่เราขึ้นให้เห็นตรงนี้ อย่างนี้ครับ แรกๆผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ดูในเน็ตแต่บางทีดูแล้วไม่รู้เรื่องนะครับ ว่ากระเป๋าเครดิตคืออะไร รายได้คืออะไรนะครับ นี่เราก็ปิดตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นรายได้ ช่วงด้านบนอย่างนี้นะครับ อันนี้ออฟไลน์อยู่นะครับ เราต้องเปิดนะครับ เปิดให้มันเป็นสีเขียวอย่างนี้ครับ นี่ครับ เวลางานเด้งครับ มันจะขึ้นเป็นแถบรับงานตรงนี้ครับเราก็กดรับ นี่งานยังไม่มีนะครับ นี่มันจะขึ้นหน้าเราให้เห็นอย่างนี้ เวลาลูกค้าสั่งของครับ เขาจะเห็นหน้าเราด้วยนะครับ ส่วนที่เป็นรูปรถตรงนี้ครับแต่ก่อนผมก็ยังไม่รู้เนาะผมลองกดเข้าไปดูนี้ครับ นี่ครับ มันจะเป็นการเปิดแอปวิ่งนะครับ อันเขียวๆนี่คือเปิดครับ ตัวนี้แอปมาร์ทก็คือตามมินิมาร์ทนะครับ ลูกค้าสั่งมินิมาร์ทเราก็ไปส่งที่บ้านนะครับ เราเปิดไว้ ส่วนนี้ เป็นแอปมอเตอร์ไซค์นะครับแอปวินเราไม่เปิดนะครับ เพราะว่ามันจะไป ก็ไม่เปิดเนาะ ตัวนี้แอป บิ๊ก อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แอป food นะครับ Express ก็คือส่ง Express เนาะผมอ่านผิดนะ Express อันนี้คือส่งพวกไปรษณีย์นะครับ ส่งของ ส่งเอกสาร นี่คือแอป food ก็คือส่งอาหารนะครับ เราก็เปิดเป็นสีเขียวๆไว้เนาะ อันนี้คือการเปิดนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้ตัวไหนเราก็ปิดตรงนี้นะครับ มันก็จะปิด อย่างเช่นตัวนี้เนาะนะครับ ก็จะปิดไป เราเปิดแล้วก็กดตรงนี้ มันก็ออกเป็นสีเขียวอันนี้เนี่ย เวลาเรากลับเราก็มาที่ลูกศรนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกนี้อีกเดี๋ยว นี้ผมได้โบนัสด้วยนะครับ50 บาทเนี่ย จากแอปก็ให้มานะครับ ก็คลิปสั้นๆนะครับเอาทีละอย่างนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูต่อกันไปเรื่อยๆผมวิ่งได้4 วันเองครับผมก็วันละ300 400 200-300นะแล้วแต่เราขยันเนาะ อันนี้คือ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิธีสมัครนะครับ ให้เพื่อนได้ดูกันคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ